ตอนนี้กำมาบุญถ่านล้วงเนาะคนกำลังเลิกมากเนาะเออคนกำลังเลิกมากไฟเกินมากเนาะเกินี้สรุปกับไลได้ทัมดาลายนอนนักส่งว มากกับคุณบาอาจารย์เพื่นเนาะือวาปี2023ไก่มากครับบาอาจารย์เพื่นทโลเลยนะสำหรับของยูนิเวของเขาน่งในท่านมีหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่ว่าเขามาวางแสดงในมนี้โดยสเปอร์เบนซูกิจกรรมของเขาเนาะ เรื่องง่ายเลยจะมีอยู่สาโซนนะเออเลียวจากโซนนี้เมียกล้องนาะจะเป็นโซนของวาสลีนโซนของวาสลีนจะเป็นโซนของหัวกดไลค์กดไลค์เขากระลังไลค์เนาะลังไลค์ขามายอมไทยไปเป็นความทรงจำปี2023เออเนาะบรรยากาศ บุญเนาะเสียงอาจสิยัวๆเด้อเสียงเด้อเสียงอาจสิยัวๆเพราะว่าเสียงหลายเนาะบ่ฮู้ว่าสิฟังปานนี้เนาะเสียงหลายๆเออเสียงหลายเกิเสียงเต็มคาราเบลเนาะขอ

โอ้คนไลายคนไลายกะทิบาคนเริมไลายแหงเอาไม่นี่ยิ่งแหงเลอมาสักการ์ดนิดยานพาหญ่สมิตยูทูบเบอร์ยิงแหงก็เนี้ยด้วยด้วย ตอนนี้มาหอดถานดวงไงเด้อเจ้าสรรวยกรบเาบอลนี่เคยไหนไทยหูมเนาะกาเงินง่ามไรไป่านาคาานักเนาะบอลบปนไหนไทยหูปะบางงานง่ามาย

ประตูใสผ่านดวงปนี่มีบอลไทยหูร้ายเนาะแล้วก็เสียงกะบอซึกวอ่าบุวาสิฟังตัดีเนาะบุวสิฟังตัดดีบรรยากาศดีนะพัานานะประตูใสลืมนี่ยสภาพที่ว่าจะมาคิวติกับอุจบุนผมสติมกับมันนตนี้ ได้อมาแล้วนี้เขาจะมหลากายอยารไปถึงอันนี้ก็เป็นบอลไทยหูบเนาะบอลหนึ่งเนาะวคับเนาะบันนี่มากกว่าอาจารย์เขามากกว่าอาจารย์เนาะพวกนี้เพื่นกา่านมุลพิษเนาะก็เลยปิดไซแม็กไบท์นะ่านเสือโลกยเพ่ายย่าย่าาะ ก็คือว่าบรรยากาศดีเนาะตามมาตรานเข้าไปเลยเพราะว่านี่บุญทานหลวงทั้งจีนอ่ามีนิดนิดเิ่นเดียวอันนี้บุญทานหลวงเด้อพี่น้องเด้อโมเดลบุญบุญถ่านหลวงต่อตามยอดเสื้อผ้าในวงประธานหลวงเนาะเอาเป็นเก็ตเอาเป็นถุงจับม่านเอาไปได้เด้อซื้อครบมห่าเสร็จที่ครูบอกเสื้อมารุ้นครับรุ้นจากคันนี้กันการ เดาวรับสัครา์ในทีพว่าซื้อคมาแสนกลีบรับคคือสุดพ้ายของกาจะมีการจุกสลากเนาะคือรางวัลแต่อารางวัลนั่งเลยนะลูกค้าอดายอยากซื้อระบอกซื้อที่เดียคนใหม่บรรยากาศเนาะการงาลังงานไปไปกระมูอ้ากือถือว่าเก็บไปเบิ้ง ในปี2023เด้อ2023ที่อาตมาได้เก็บความทรงจำไปเนาะคุณพระธาตุหลวงเวียงจันท2023คนกับหลายพ้อสมควรเนาะต่ว่าสิลายบุมีไฟบองนี้เนาะนะเออกางงามอยู่ก่อนนะโดยเยอะจะให้เบิ้งด้วยทางหน้าด้วยให้ท่านยู่เบิ้งนี่กระเพื่อมคนงามเนาะคนงามหลาย ผาา่านดวงเวียงจังคนกำลังมาเนาะคนกำลังเมื่อเขากำลังมาเขากำลังเมื่อคือว่าสิบห้าไปบนสวนเนาะสวนเผาสวนสวนเผา บ้านส้นเทา้าเอาดีเลยเอาดีดีน,น,นี่ที่เห็นอยู่นี่แมนประทานล้วงเวียงจันทร์ในเทศกาลบุญเนาะชื่อว่ามนีกับ

สมัยท่าพ ok ิู้เณ็จกานพอาจารย์นะเช์อคนบักเซ่นะฮะอาตมาไว้สดให้ทนยโยมจทังโลกออนไลน์จะเนอกัเอาจะเดินทอนเจเดินทอนออกันตั้งหลายทิ่หดมาถึงเอ่เดินทอนเขาท่านทักใสเอ ไอ้สมัรถมาเทคอยู่ฟอโต้มาถ่ายหูตามมาต้าองยังไสเด้อจะเริ่้พอดเดอ้อประกาศเข้าไปจะเริ่้ซื้อ <laughs> ท่านไม่ออกเอย็นจืดจัดนทวงเดอ้อเ,เป็นจะได้เนอะไม่เนี่ยสมองฮอนมาเป็นเออเบนงามไหมสมัลหรือเนาะฮอนสมัว จะถือว่าบอลนี่บอลไทยถูกเนาะโอเคงามอยู่นะเอาจะได้ทอดไม่ออกวันนีสิมาต่อยอดเป็นดุเออแต่ว่ากระบอกมันยังการันตีแต่นอกไม่ออกนอกบางทีไม่ออกกับมากกับมิสิกันเออเอาเซิร์นเซิร์นเออยไม่ออกปีนี้ขึ้นมาน้ยหน่อยปีนี่นอกเออปีนี่เซนต์กิปบอดีเออยไม่ออกกระบอคคอยมาหลาย เออมาลอยเนี่ยแห่มนนง,งมานลอยเท่างนั้นแหงควนเข่ามาแล้วไม่ออกมาหวองปุญนน้ำกันเด้อมาตออ่อย้อนอ่ะตอนนี้ก็ร่างสีขาวไปเคลื่อนง,งามเนาะส่วนวเผาเคลื่อนส่วนวเผาเงินทุงล้าวขับไเงินเงอนทุงเร้าว กูมาครับา,าบอลได้เก็บเงินมาเัยกโอ้็งนงดงามงดงามหลายพี่น้องค,นะคือว่าบอลน,นี่เป็นบอลทีอ่ากาทไทยฮูมเนาะโอ้ยกัาทไทยฮูมกัาทไทยฮูมน,นี่คือพญานาคเนาะพญานาคคือว่าก็เห็ดเห็นไทยฮูมงามไปเนาะ งดงามหลายานะนิยมกันหลายาบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ปี2000เอ่อเศรา 3, เนะเาะก็ได้มาเห็นเ,เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีเนาะ โยมเพิ่งก็มาเกี่ยวไรอะก็มาถายหูลรเนาะถายหูลายบรรยากาศเจ็บไปในปี2 0 0 3มันทีโซซีเนาะเดือนสิบ0อ3 พี่เห็นนี่ก็แม,ม่นป่าพัญธนาเนาะเคย,ยให้เข้าทายหูมั้งซะเห็ุให้เห็ุให้เข้าทายหูเพื่อเก็บกล้องทรงจำไว้เพราะว่ายุคปัจจุบันเป็นยุคที่ไพมากก็อยากายอ,อ,าอยากทายหูเนาะเอออยากทายหูอยากส้มเก็บไว้เป็นที่นึก,นกในปีนี่เนาะเพราะว่ายิค๋คนเข้ากันดับเขาเ้าเมื่อหนาเดิบุ๊มี่ยังการันตีดาวว่าเข้าสิโนมตลอดไปเนาะเออคนกันหลาย lại đang đếm lại nó, con đang đếm lại, p/nó. á, để chụp ảnh nhàng nó, nhàng về vườn mà, hai chụp đi. à, vườn. าามาไทยบุกความคุ้นกำทีดีเพื่อนส้นเผาในาเพื่อนส้นเผาสุดไทยบุ

กลวงเวียงจัน คนมาพันไลยไปแล้วการแสดงศิละปะโอ้การแสดงศิละปะ ของปรพณีกางนคือวบบตัวกานไปเน่อก คนเนาะเวมาเป็นคนเน,ะนาะกลัวจังกลัวจังเมื่อแต่คนสุดสุดเผาเนะเาะอันนี้เก็บไปเบิ่งสุดซุดเผาเอานันนี้เป็นสุดซุดเผาเน,ะนาะกระนวลงามดีประเพณีเราเ Ừ, cái bẹp bừng không xuống chăm thì đi nó kết ừ. thứ và bà... đây cái hành ngảm đó thì các lạc còn lại, ngạm lại. สเส้นเผายอาสุดต้องเสือต้องสวัสด์เฮ้ยยังง sao rồi Cứ ngàn thế ồ, Ô, nó đây <laughs> Sao nó hạt hay Đọc bùa Cứ như bà đông miệng đó Mà nó mà, mà đông miệng Hãy Lớp, lớp. Lớp, thao này Anh này dẫn thao nó ngảm đây Cái ta nó ngảm nó Ngảm lại คนบวชลายไปแน่นอนคนนี้คนดมลายเนาะคนดลายหรอคนดูมลายลยางบาที่มือนเมงคนยางผิดคนเขยังมากผิดผิดเออเดี๋ยวเบืองที่สึกซ้อนางไันยางันยางมากขยางไปเลย งานนี้มันต้องง่ายกันเสียงหล่อสิวหัวเสียงยัเข่าวก่อนบาทกาแฟตีบอ๊บ้านหินเมื่อคำแก้งเสียงถ่วงเนาะไาตอยอพี่มาใจเลยบอกนึ่งเสกบันีค่ะเดิเ่า

อามาเอ่อาตมาตะเกียบอาตมาังใจอาตมาเป็นผั้เบาเจ้าเป็นผู้ฟังเออตอนนี้อาตมาก็รู้สึกว่าอนอยนี่พี่น้องเอ่ยอ้าวบอดเาอย่งเนาะอไรนะนะ thôi nha tháng xin. còn lại còn lại nào, đâu mà này nhỏ